สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาสเกลเนี่ยมาลงศึกราชาปีศาจกันนะครับ ซึ่งเอาไว้ฟาร์มหินในการอัพดาวลุงให้กับตัวละคร แต่ว่าในการลงศึกราชาเทพอสูรเนี่ยเราจะใช้เป็นทีมเดียวเลยนะครับ เราจะใช้เป็นสเกลเนี่ยทีมเดียวล้วนๆเพื่อให้จบได้เลยนะครับ โดย mechanic ของสเกลเนี่ยที่จะมีการอัพ rank ให้กับตัวละครในทีมในเผ่าพันธุ์ที่กำหนด ไม่ว่าจะเป็นยักษ์หรือเป็น Ragnarok ก็ตามนะครับ ใน turn ที่มันกำหนดเรียงตั้งแต่ หนึ่ง turn สอง turn จนกระทั่ง สาม turn นั่นเองนะครับ โดยทีมร่วมของสเกลเนี่ยเราจะใช้เป็น King Diane มาโทนาแล้วก็สกาดี้นะครับสำหรับมาโทนาเนี่ยเราจะเลือกเป็นสีฟ้าเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเราจะได้เอกลักษณ์ที่จะเพิ่ม status พื้นฐานรวมเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอรวมกับอาวุธศักดิ์สิทธิ์ปุ๊บก็จะกลายเป็นทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยปริยายนะครับ ส่วนสกาดี้เนี่ยถ้าไม่มีสีเขียวอาจจะลองเป็นสีแดงไม่ก็สีฟ้าดูนะครับ แต่ว่าเขียวเนี่ยจะแรงสุด เพราะว่าจะเพิ่มความสามารถด้านการโจมตีสูงถึง ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วอย่างหนึ่งก็คือหากตัวเองไม่ติด debuff เนี่ยจะทำให้เพื่อนในทีมมีอัตราคี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วหากว่าเราใช้ตีหมู่แล้วล้าง debuff ได้เนี่ยจะ buff cri damage เพิ่มเข้าไปด้วยนั่นเองนะฮะ ไม่มีจริงๆก็ใช้เป็นสีแดงหรือสีเขียวนะครับ ส่วนมาโทน่าเนี่ยคิดว่าทุกคนน่าจะมีสีฟ้าแล้วแหละเนาะ แล้วก็เซตการ์ดเนี่ยนะครับ เราจะใช้เป็นเซตการ์ดเลขที่ เอ่อ ห้าสิบเจ็ด ครับ ที่จะไปเพิ่มในด้านของ status พื้นฐาน แล้วก็ลด damage ที่ได้รับจาก skill หมู่นะฮะ เป็นเซตการ์ดสำหรับเผ่ายักษ์หรือไม่ก็เผ่าภูตนั่นเองนะครับ อาหารที่กินเนื่องจากว่าเราต้องการจะจบให้ได้ใน หนึ่งถึงสอง turn เนี่ย เราจึงกินเป็นอาหารเพิ่มพลังโจมตีนะครับ ส่วนในทีม B นะฮะ ในทีม B จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้าเอาแบบว่ากันตัวเองไว้ไม่อยากรีบ่อยๆเนี่ย แนะนำว่าให้ใส่เป็นทีม เจ็ดบาป หรือไม่ก็พวกแบบว่าทีม full ราชาปีศาจอะไรประมาณนี้นะครับ หลักๆก็เท่านี้นะครับ แต่ว่า point ของทีมเนี้ยจะอยู่ที่ทีมสเกลยักษ์ล้วนโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งสามารถจบได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องย้ายไปทีมสองเลยนะฮะ แต่ว่าผลการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ
Thehuntshop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service.
สำหรับในทีม full ยักษ์สเกลเนี่ยนะครับ จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยากนะครับ แต่ว่าสำหรับเราในความง่ายของมันเนี่ยคือในทีมของสเกลถ้าหากว่าเป็นพวกพ้องที่มันกำหนดอยู่แล้วเนี่ย ตัวของสเกลนอกจากมันจะเคาน์เตอร์แรงมากๆก่อนที่บอสจะทำการสร้าง damage ให้กับทีมเราแล้วนะครับ ตัวของสเกลเองเนี่ยการอัพ rank ก็มีประโยชน์มากๆในสงครามศึกราชาเทพอสูรนะฮะ เพราะว่ามันสามารถอัพ rank ได้เรียงเขาเรียกว่า เรียงตัวละครไปเลยตามเส้นด้ายที่มันแจกจ่ายแบบสุ่มนะครับ สำหรับใน turn แรกเนี่ยหากเราไม่สามารถเคาน์เตอร์ให้บอสมันจบชีวิตไปด้วยตัวเองได้เนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถใช้การ์ดเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ใบเท่านั้น หากเรามีการ์ดของ ดีแอน อยู่ในมือ ซึ่งปกติมันก็จะมีอยู่แล้วนะฮะ ให้ใช้ตีหมู่ไปเลยจบๆ แต่ถ้าหากว่าต้องการที่จะเคลียร์การ์ดก่อนด้วยเนี่ย ก็สามารถใช้การทิ้งการ์ดใบอื่นไปด้วยได้นะครับ แต่ก็อย่าลืมว่า พอมันเข้ามาใน phase ที่สองแล้วเนี่ย มันจะเป็น mechanic การใช้ rank การ์ดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ด rank หนึ่ง rank สอง rank สาม หรือว่าการ์ดหนึ่งดาว สองดาว สามดาวนั่นเองนะครับ การจะทิ้งการ์ดตัวไหนไปใน turn เมื่อกี้ ก็ต้องเช็คนิดนึงว่าใน turn ถัดไปหรือในสอง turn ถัดไปที่มันจะต้องใช้ mechanic เนี่ย ตัวไหนมันรอใช้อะไรอยู่บ้าง หรือว่ามันรออัพ rank อะไรอยู่บ้างนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่เสียหายการ์ดจนมากเกินไป ทำให้เราจะต้องรีการ์ดนั่นเองนะครับ แล้วก็ในทีมเนี้ยที่เราใช้ลงเนี่ย บอสนั้นจะเล็งตีเดี่ยวที่เป็นยิงเลเซอร์มาใส่มาโทน่าค่อนข้างที่จะเกือบทุกรอบเลยนะครับ ซึ่งไอ้การเล็งตีเดี่ยวของมันเนี่ยนะฮะ ไอ้ตัวตีเดี่ยวของมันที่เป็นยิงเลเซอร์เนี่ย มันไม่ได้ยิงแล้วก็ทำ damage อย่างเดียวเนี่ยนะครับ ยิงเลเซอร์แบบเนี้ย มันจะทำการลด rank การ์ดกับตัวละครที่ถูกตีเดี่ยวด้วยการยิงเลเซอร์ไปด้วยนะครับ ทุกครั้งเลยที่ทำการยิงไปลดหนึ่ง rank การ์ดถ้วนนะครับ ถ้าตีมาสามครั้งจากการ์ดที่เป็นสามดาวสีทองก็จะลดมาเหลือ rank หนึ่งโดยปริยายและไม่สามารถเพิ่มได้นะฮะ แล้วก็ ใน turn ที่เข้ามาใน phase ที่สอง turn แรกเนี่ยนะฮะ turn ที่ทำ mechanic อะเนาะ จำเป็นที่จะต้องใช้การ์ดตามเงื่อนไขเนี่ยสามใบนะครับ ค่อนข้างที่จะจำเป็นเลย เพราะถ้าหากว่าเราไม่สามารถ stun บอสได้ใน turn นี้นะครับ บอสจะทำการตั้งท่าเคาน์เตอร์นะครับ แล้วเราอาจจะตีไม่เข้านะฮะ แล้วก็ทีมของเราเนี่ยไม่ได้มีการ์ดถอนตั้งท่านะครับ เราอาจจะต้องย้ายไปเก็บ ย้ายไปเก็บ stack ของตัวดัตราชาในทีมก่อนหน้าที่เราเลือกลงมาเป็นทีมเจ็ดบาปดัตราชาเนี่ยนิดนึงนะฮะ เอาไว้ถอนการตั้งท่าของบอสนั่นเอง แต่ด้วยความที่เราสามารถที่จะ stun บอสด้วยการทำ mechanic การ์ดทุกสามใบ ไม่ใช่ทุกสามใบดิ ครบสามใบใน turn เมื่อกี้แล้วเนี่ย เราจึงไม่จำเป็นจะต้องมาใช้งานเรื่องการถอนตั้งท่าแต่อย่างใดนะครับ แล้วพอทุกครั้งที่เราผ่าน mechanic มาได้เนี่ย เราก็จะได้รับการอัพ rank จากการผ่าน mechanic turn นั้นมาถูกไหมครับ นอกจากการอัพ rank ของสเกลแล้วเนี่ย ใน phase ที่สองเนี่ย มันก็จะมีการอัพ rank เมื่อเราผ่าน mechanic มาด้วยนะฮะ ทำให้เราสามารถ จบได้ง่ายมากขึ้นนะฮะ เนี่ยนะครับ พอเราผ่าน mechanic มาปุ๊บ อมตะของบอสเนี่ย สอง stack ที่มีอยู่ก็จะหายไปนะครับ จริงๆการผ่าน mechanic แบบว่า สองในสาม หรือ สามในสาม เนี่ยก็สามารถที่จะลบทรหดบอสได้เช่นกันนะครับ เพียงแต่ว่า สองในสาม เนี่ยเราจะไม่ได้โดนล้าง เขาเรียกว่าโดนล้าง debuff กัดกร่อนออกนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับใน รอบแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในรอบสองกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวขอพูดต่อนิดนึงในส่วนของการผ่าน mechanic ใน phase ที่สามเนี่ยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่อะเนาะ มันจะมีการ ล้าง debuff กับไม่ล้าง debuff นะครับ ถ้าเราผ่านครบทั้งสามเงื่อนไขนะฮะ มันก็จะล้าง debuff ให้เราด้วยที่เป็น debuff กัดกร่อน ทุกครั้งที่เราทำ damage ใส่บอสนะครับ แล้วก็บอสจะติด stun ไปหนึ่ง turn นะฮะ แต่ถ้าหากว่าเราผ่านเงื่อนไขในแบบว่า สองในสาม หรือ หนึ่งในสาม อย่างเงี้ย มันจะมีพี่ชายของฮอกเนี่ยมาช่วยทำ damage stun บอสไหม ไม่มีครับ ตรงนี้ไม่มีเลยนะฮะ แต่ว่า มันก็จะผ่าน mechanic แหละ ทรหดมันก็จะหายนะฮะ แต่ว่าบอสก็ยังจะสามารถทำ damage ใส่เราได้อยู่นะฮะ หากบอสมีการต้องตั้งท่าใน turn นั้น มันก็ยังจะตั้งท่าได้อยู่ หากบอสมีการใช้ท่าไม้ตายใน turn นั้น บอสก็ยังคงใช้ท่าไม้ตายได้อยู่นั่นเองเนาะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนในการเล่นรอบนี้ก็เป็นการเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งสำหรับการ์ดที่ไม่เหมือนกันนะครับ กรณีที่เจอในเหตุการณ์แตกต่างกันนะฮะ ดูกันไปยาวๆจนจบคลิปเลยนะครับ หวังว่าจะพอเป็นข้อมูลไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ไม่มีตัวละครนะครับ หรืออาจจะหาทีมใหม่ๆเล่นกันเปลี่ยนแปลงกันมากนะครับ บางคนเขาเล่นทีมเดิมก็อาจจะมีเบื่อๆนะครับ เพราะว่าโหมดนี้สามารถลงได้วีคละหนึ่งครั้งโดยที่ไม่ต้องใช้เหรียญทองในการเปิดดันเจียนนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ แต่ว่าคลิปยังไม่จบดูไปจนจบยาวๆกันก่อนได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
やってみましょうか。見えます。
息の根を止めてやる。
見えません。僕をなめるな。これが私たちの運命。